พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเวลาที่เราตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษนะครับผลลัพธ์จะแสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัดในผลงานของเราครับอย่างเรื่องของการทำอาหารก็เหมือนกันถ้าเราใส่ใจทุกขั้นตอนเมนูที่เราได้ก็จะเป็นเมนูที่ดีที่สุดครับเมนูในวันนี้ทุกเมนูนะครับเป็นเมนูที่ไม่ธรรมดาเป็นเมนูพิเศษเพื่อคนพิเศษถ้าพร้อมแล้วเราลงมือกันเลยครับ แซลมอนที่อยู่ข้างหน้าพลเนี่ยนะฮะ หลายๆคนก็ต้องคิดว่าเอ๊ะทำอาหารฝรั่งหรือเปล่าเราจะทำเมนูไทยๆครับผมจะทำทอดมันครับแต่ทอดมันของผมวันนี้ใช้เนื้อปลาแซลมอนครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยไปบดนะฮะเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่งนะครับพริกแกงที่จะใช้นะครับก็เป็นพริกแกงเผ็ดครับผมเดี๋ยวผมเอาแซลมอนนะครับใส่ลงไปในเครื่องบดสับครับปรุงรสนิดนึงนะฮะน้ำปลาครับประมาณสักสองช้อนชาครับให้มีกลิ่นอายของความเป็นไทยนะครับอันนี้ฮะตัวช่วยวันนี้เลยครับทำให้เราประหยัดเวลาไปเยอะมากๆทีเดียวพริกแกงครับผมผมใช้ พริกแกงที่เป็นพริกแกงแดงนะครับใช้ทั้งหมดประมาณสองช้อนโต๊ะครับใช้เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ไข่ไก่นะครับเราใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะครับแต่เราจะใช้แยกกันแป้งข้าวโพดครับเราใช้ช้อนโต๊ะครึ่ง ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเครื่องบดสับของเราครับในระหว่างนี้นะฮะพลอุ่นน้ำมันไปด้วยนะครับอืม อ่ะลองดูนะครับเนื้อเหนียวมากนะครับผักชีลาวฮะ คนให้ผักชีลาวกระจายทั่วดีนะครับหลังจากนี้นะครับมือชุบน้ำหมาดๆนะครับแล้วเราก็จะปั้นเป็นชิ้นๆครับผมก็ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะครับ ไข่ขาวที่เหลือนะครับ ตีให้เขาแตกตัวครับ แล้วก็เทใส่ไว้ในภาชนะนะฮะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความพิเศษนะครับให้กับเนื้อสัมผัสด้านนอกโดยนี่ฮะง่ายๆ เกล็ดขนมปังครับแต่วันนี้เราอยากจะให้เขาเป็นลักษณะป่นๆนิดหนึ่งนะครับใส่ลงในนี้ครับ เกล็ดขนมปังที่เราใช้นี่สำคัญนะฮะ แบบที่ผมใช้นี่เป็นเกล็ดขนมปังคุณภาพกรอบนานไม่มีสารฟอกขาวแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะครับ ใช้มือก็ได้ครับผมจะเอาละเอียดนิดหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอามือของเราเนี่ยครับแตะไข่ขาวนิดนึงนะครับเอาทอดมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับชุบในไข่ขาวครับผม หลังจากนั้นก็มากลิ้งกับเกล็ดขนมปังนะครับ แล้วก็กดให้แบนลงเล็กน้อยครับ เราใช้น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่าชิ้นปลาของเราเนี่ยยังไม่สุกดีนะครับ แตงกวานะครับ หั่นครึ่ง ซอยครับผม รับประทานกับน้ำจิ้มไก่ได้เลยสบายๆนะครับกลับมาดูที่ทอดมันของเราทอดสักประมาณสี่นาทีนะครับสุกดีแล้วนะครับเราตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ จะได้ยินเสียงของความกรอบนะฮะ อันนี้เป็น ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะฮะ ไปอบแล้วก็บดหยาบนะครับจะใส่เป็นถั่วลิสงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แล้วเราก็จัด ทอดมันแซลมอนของเราลงไปครับ ลองมาดูเนื้อสัมผัสนิดหนึ่งนะครับ ว้าว อร่อยมากครับและนี่ก็คือเมนูที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับทอดมันปลาแซลมอนครับ เมนูนี้นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเราจะทำซูชิครับแต่เชื่อว่าเป็นซูชิที่คุณผู้ชมเนี่ยยังไม่เคยเห็นในรูปแบบนี้อย่างแน่นอนซูชิในขวดโหลครับซึ่งก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบของตัวข้าวซูชิกันก่อนดีกว่าครับ ในการหุงข้าวซูชินะครับเรานำข้าวสารญี่ปุ่นไปใส่น้ำเล็กน้อยนะครับแค่พอท่วมครับใช้หลังมือเนี่ยขัดข้าวเบาๆหลังจากนั้นเราก็ล้างข้าวสัก สองถึงสาม น้ำจนน้ำของเรามีลักษณะที่ใสดีครับเสด็จน้ำออกนะครับแล้วก็นำข้าวใส่ลงในหม้อตามด้วยน้ำสะอาดแช่พักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีจนเมล็ดข้าวของเราเนี่ยครับมีสีที่ขาวทึบดีครับเมื่อข้าวสีทึบดีแล้วนะครับเรานำข้าวไปตั้งไฟพอเดือดปุ๊บเราก็ปิดฝาครับแล้วก็ลดไฟลงต่ำที่สุดเลยนะครับหุงข้าวโดยใช้เวลา สิบสอง นาทีครับเมื่อครบ สิบสอง นาทีนะครับเราลองเปิดฝาเช็คดูว่าข้าวของเราสุกดีหรือเปล่าข้าวสุกดีแล้วเราปิดฝากลับไปครับเร่งไฟประมาณ สิบ วินาทีเพื่อให้ข้าวเนี่ยดันตัวออกจากข้างหม้อนะครับแล้วก็พักข้าวโดยปิดฝาไว้อีกประมาณ สิบ นาทีครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะทำนะครับเราจะทำโชยุคาเวียร์นะครับส่วนประกอบนะครับก็จะมีน้ำซุปดาชินะครับแล้วก็จะต้องมีตัวโชยุอย่างแน่นอนโชยุที่ผมใช้เป็นตัวพรีเมียมเกรดนะครับหมักด้วยวิธีตามธรรมชาตินะฮะจึงมีรสชาติที่เค็มแบบกลมกล่อมนะครับเราใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะครับผมใส่มิรินครับผมตามลงไปเล็กน้อย เราใช้ผงวุ้นนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนชาครับดาชิโชยุใส่ลงไปครับ สิ่งที่ผมทำอยู่ก็เปรียบเสมือนการที่เราจะทำวุ้นที่เป็นรสโชยุนะครับชามอีกใบหนึ่งนะฮะเราใส่ไว้ในชามน้ำแข็งครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับเราจะให้วุ้นของเราลงไปเซตตัวในน้ำมันและการที่จะเซตตัวได้อย่างรวดเร็วน้ำมันก็ต้องเย็นพอส่วนประกอบของน้ำซุปดาชิที่มีโชยุของเราเดือดนะครับเราใส่ผงวุ้นที่ผสมกับน้ำตาลลงไปครับแล้วเราก็เคี่ยวเป็นเวลาประมาณหนึ่งนาทีครับน้ำมันของผมตอนนี้เริ่มที่จะเย็นแล้วนะครับผมจะใส่น้ำมัน ไว้อีกชามหนึ่งด้วย อีกชามหนึ่งเอาไว้เหมือนเอาไว้เหมือนเก็บตัวที่มันเซ็ตตัวดีแล้วจะสังเกตนะฮะว่าหม้อที่วันนี้พลใช้ทำตัวซอสเนี่ยกับหุงข้าวเนี่ยครับจะมีลักษณะที่คล้ายกันครับ หม้อสเตนเลสเหล่านี้มีโครงสร้างที่หนาหลายชั้นนะครับดังนั้นการกระจายความร้อนเนี่ยดีเยี่ยมทีเดียวจะสังเกตว่าหม้อวุ้นของเราเนี่ยยกออกมาแล้วนะครับก็ยังร้อนอยู่เลยครับผมใช้หัวบีบนะครับถ้าเผื่อเราไม่มีก็ คุณผู้ชมเอาส่วนประกอบเนี่ยใส่ลงในถุงพลาสติกใบเล็กๆแล้วก็เจาะรูครับ ถึงตอนนี้นะครับข้าวผมเรียบร้อยแล้วคาเวียร์โชยุของผมก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบซูชิ in a jar กันเลยดีกว่าครับในการทำข้าวซูชินะครับ เราใช้ชามเอ่อเหมือนชามคลุกสลัดเป็นไม้ก็ได้นะครับก่อนใช้เนี่ยขอให้ผ่านน้ำสักครั้งหนึ่งครับ น้ำส้มสายชูข้าวอยู่ในนี้นะฮะเกลือครับครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ หลักการเนี่ยครับคล้ายๆกับการมูนข้าวเหนียวครับลองดูนะครับหม้อของผมเนี่ยฮะหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะจะติดหรือเปล่านี่ครับไม่ติดเลยครับเราคว่ำข้าวลงมานะครับ หลังช้อนนะฮะตัดข้าวนิดนึง พรมไปทั่วๆข้าวนะครับ สิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือทำอะไรครับพัดให้เย็นลงให้กลับมาอยู่ที่อุณหภูมิห้องเย็นลงแล้วก็พร้อมใช้แล้วครับโชยุคาเวียร์นะครับเวลาที่เราทำเสร็จแล้วถ้าเกิดเรายังไม่ใช้แนะนำครับใส่ไว้ในน้ำมัน วันนี้ไส้ที่เราจะใส่มีอะไรบ้างครับมีถั่วแระญี่ปุ่นนะฮะไข่ที่เขาเรียกว่าโทบิโกะนะครับไข่หวานอันนี้ซื้อสำเร็จรูปมานะครับกุ้งลวกอันนี้มาลวกเองนะครับแตงกวาญี่ปุ่นเราเอาไส้ออกครับหลังจากนั้นเราก็ซอยเป็นเส้นๆครับเอาละครับส่วนสนุกสนานของเรานะฮะใส่ข้าวลงไปก่อนไม่ถึงต้องกดให้แน่นมากนะครับมายองเนสครับไม่ต้องเยอะนะฮะ อ่าผมใส่แตงกวาลงไปนะฮะขิงดองสักนิดนึง ไข่หวานครับ โชยุคาเวียร์นะครับลงไปนิดนึงก่อนก็ได้ครับ กุ้งนะครับสวยงามสนุกสนานกันไปนะครับใส่ข้าวเพิ่มครับถั่วอิดามาเมะครับ ปิดฝาได้ นี่เรียบร้อยสวยไหมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบที่ไม่ธรรมดาที่ผมนำมาฝากในวันนี้ซูชิขวดโหลครับ เมนูนี้นะครับไม่ธรรมดาฮะด้วยเส้นครับเราจะใช้เส้นบูคาตินี่หลายๆคนนี่อาจจะไม่คุ้นเคยกับเส้นบูคาตินี่นะครับถ้าเปิดดูเผินๆจะคิดว่าเอ๊ะมันคือสปาเกตตี้หรือเปล่านะครับจุดเด่นของเขาก็คือว่า ตัวบูคาเนี่ยเขาหมายถึงว่ารูนะครับนี่ฮะตรงกลางเส้นของเขาถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีรูอยู่เล็กๆเวลาที่ต้มขึ้นมาแล้วเส้นเขาพองขึ้นจะเห็นได้ชัดนะครับและเมนูนี้นะครับก็มีชื่อว่าบูคาตินี่ทูน่าขนมปังกระเทียมป่นครับ ผมจะใช้เส้นประมาณสามร้อยกรัมใส่เกลือลงไปด้วยครับผมใส่เกลือในน้ำลวกเส้นนะฮะ สำหรับเส้นบูคาตินี่นะครับเราใช้เวลาในการลวกอยู่ที่เก้านาทีหลายๆคนบอกว่าต้มเส้นพาสต้ามีปัญหาเส้นติดน้ำไม่เยอะพอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหมักทูน่ากันก่อนนะครับทูน่าอันนี้เป็นทูน่าที่เป็นซาชิมิเกรดนะครับเราก็สไลด์บางๆครับสิ่งที่เราจะใส่ลงไปหมักนะครับก็คือน้ำมะนาวและน้ำส้มครับ เอาทูน่าของเรานะครับ ใส่ลงไปหมักครับแช่เขาไว้นิดหนึ่งนะครับไม่ต้องหมักนานครับผมประมาณแค่ สิบห้านาทีก็พอแล้วครับ สำหรับตัวเบรดครัมนะครับกระทะนะฮะตั้งไฟครับใช้ไฟกลางๆนะครับแล้วก็น้ำมันรำข้าวหรือบางคนอยากจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกได้นะครับ สี่ช้อนโต๊ะครับ ในอีกชามผสมหนึ่งนะครับ เราใส่น้ำมันไว้เลยครับ สองช้อนโต๊ะ เบรดครัม เราใช้ขนมปังเก่านะครับขนมปังอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่รูปแบบที่เราชอบเลยใช้เครื่องบดสับช่วยครับ ใช้ได้แล้วนะครับพริกป่นครับผมกระเทียมนะฮะหนึ่งกลีบกระเทียมเราวางไว้ข้างๆก่อนนะครับอ่าน้ำมันเราเริ่มร้อนฮะใส่เกล็ดขนมปังลงไปครับ ออริกาโน่ครับผมออริกาโน่เราใช้เยอะนิดหนึ่งนะฮะ ประมาณสองช้อนชาครึ่ง เดี๋ยวเราผัดนิดนึงนะครับเราค่อยใส่กระเทียมตอนหลังเพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมไหม้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เบรดครัมที่เราจะเอาไว้โรยหน้าพาสต้าของเรานะครับในอีกโบหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้ครับผมจะใส่มะกอกด้วยครับ มะกอกที่เราใช้วันนี้จะเป็นมะกอกสีเขียวนะฮะซึ่งมะกอกสีเขียวเนี่ยต่างจากสีดำตรงที่ว่าเขาจะเก็บจากต้นตอนที่ยังไม่สุกดีนะครับแล้วก็นำไปบรายกับน้ำเกลือครับเดี๋ยวเราจะใส่มะกอกนะครับลงในชามที่เราเตรียมไว้เลยฮะซอยครับผม Caper ใส่ลงไปครับ แล้วเราก็จะมี sun-dried tomato ในน้ำมันครับ โอเค ซอยบางๆ ตอนนี้เส้นพาสต้าของผมก็อืมได้แล้วครับ เราจะไม่เอาเส้นล้างผ่านน้ำนะครับ เราจะใส่เส้นร้อนๆลงไปเลย เกลือนิดนึงครับ เกล็ดขนมปังของเรานะครับ เริ่มหอมดีแล้ว ใส่กระเทียมลงไปครับ พาสต้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละครับ ใส่น้ำนี่นะฮะที่เกิดจากการหมักไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วครับ เกล็ดขนมปังของเรานะฮะก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันยกออกจากความร้อนเลยครับ แล้วก็เนื้อทูน่าของเรานะครับ ตามลงไปครับ ตัวน้ำส้มกับน้ำมะนาวไม่ต้องใส่หมดนะครับ ใส่หมดจะเยอะเกินไป เวลาที่เราต้มเส้นเสร็จนะครับ เราจะสังเกตว่าบูคาตินี่เนี่ยเขาใหญ่กว่าสปาเกตตี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เราก็จะมีเนื้อทูน่าเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็แต่งหน้าด้วยสมุนไพรสวยๆนะครับ อันนี้ปลูกเองหลังบ้านฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อีกหนึ่งรสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ มีความสดชื่นที่มากับอะไรกรอบๆโรยหน้า และนี่ก็คือบูคาตินี่ทูน่าขนมปังกระเทียมป่นครับ อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เมนูนี้เป็นขนมปังจากฮังการีนะครับ มีชื่อว่าเบเกอรี่ครับ ก่อนอื่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอานมไปอุ่นนิดนึงนะฮะ ใส่นมลงไปในหม้อ ผมจะเอานมมาวางให้พออุ่นไม่ให้ร้อนนะครับ ดังนั้นเราตั้งไฟสักครึ่งนาทีนะฮะ เราใส่ยีสต์ลงไปนะครับ ซึ่งยีสต์ที่เราใช้เนี่ยเป็นยีสต์ผงครับ ผมใส่ลงไปในโถเลย น้ำตาลเราก็แบ่งออกมา หนึ่งช้อนชาครับ ตอนนี้นมเนี่ยฮะอุ่นๆก็พอละ เราใส่ลงไปนะครับ แป้งครับผม น้ำตาลทรายนะฮะ เราใส่ลงไปด้วยกันได้เลย อบเชยครับ แล้วก็มีเกลือนะฮะ คนก่อนฮะ ให้ส่วนประกอบทุกอย่างขยายตัวนะครับ เราจะใช้ไข่นะครับ ทั้งหมดสองฟอง ฟองแรกเราใช้ทั้งฟอง ฟองที่สองเนี่ยเราจะใช้แต่ไข่แดง แต่ไข่ขาวเราจะเก็บเอาไว้ทำตัวไส้ครับ ไข่แดงฟองที่สองเอามาใส่นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของตัวโดนะครับ มีเนยด้วยเล็กน้อยครับ ที่หน้ายีสต์ของผมนะครับ ตอนนี้เป็นฟองอากาศขึ้นมาแล้ว เราเริ่มจากของแห้งก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมของไข่นะครับ เมื่อส่วนผสมเริ่มที่จะจับกันเป็นก้อนแล้วนะครับยังไม่ต้องเนียนดีนะครับเราก็จะใส่เนยลงไป จะต้องบอกว่างานคลึงหรือว่านวดแป้งเนี่ยครับเป็นงานหนัก พอเป็นงานหนักถ้าเผื่อเราทำด้วยมือเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ก็จะใช้เวลาเพราะฉะนั้นการที่เรามี stand mixer นะครับก็ทำให้เราประหยัดทุ่นเวลาทุ่นแรงขึ้นเยอะครับเรานวดแป้งด้วยเครื่องนะครับประมาณสามนาทีนะฮะ คลึงเขานิดนึงครับใช้มือเนี่ยฮะ พลาสติกสักแผ่นหนึ่งนะครับคลุมหน้าตัวโดไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะนำไปพักนะครับประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงระหว่างที่พักเนี่ยเดี๋ยวผมมาเตรียมตัวไส้เลยครับตัวไส้ของเราเป็นวอลนัทครับวอลนัทผมต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของถั่วชนิดหนึ่งเลยที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะที่สุดมีโอเมก้าทรีช่วยบำรุงหัวใจนะครับทานบ่อยๆแล้วจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงเราใช้ทั้งหมดเท่านี้นะฮะ นำไปบดนิดนึงครับจะใช้วิธีสับก็ได้นะครับหรือเอ่อทุบหยาบๆก็ได้กระทะตั้งไฟครับใส่เจ้าตัวเชียซีดลงไปเลยครับอบเชยประมาณครึ่งช้อนชาผิวมะนาววานิลาครับผมนมครับ ผัดให้ตัวเชียซีดเขาพองนิดหนึ่งนะครับลักษณะของเขาจะคล้ายกับเม็ดแมงลักนะฮะเวลาที่พองแต่จะไม่พองเท่า อ่าแล้วล่ะเท่านี้ครับพอเขาดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วนะครับใช้ได้แล้วครับเรานำออกมาพักไว้ก่อนครับไข่ไก่ที่เหลือนะครับอันนี้เป็นไข่ไก่ที่เหลือ ใส่ลงใน mixing bowl ครับ ตีครับ อ่ะใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ ใส่เนยครับน้ำตาลครับผมแล้วก็วอลนัทที่เราบดไว้อ่ะพอใส่ทุกอย่างแล้วนะครับจุดไฟครับอีกครั้งหนึ่งนำมาตั้งไฟฮะตัวนี้จะกลายเป็นตัวไส้นะครับเอาละครับแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับแป้งที่เสร็จพรูฟเสร็จแล้วนะครับเรานำมาตบไล่อากาศออกนิดนึง หลังจากนั้นก็จะคลึงนะครับให้ได้ขนาด สี่สิบห้าคูณหกสิบห้า เซนหรือเท่ากับเขียงของผมนี่เลย นำเนยละลายนะครับที่เราพักให้เย็นดีแล้วทาให้ทั่วตัวแป้ง ส่วนตัวไส้เมื่อกี้ที่เราพักไว้นะครับนำมาใส่ลงไปทั่วๆตัวแป้งครับแล้วก็ใช้พายเกลี่ยบางๆไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเผื่อตัวไส้ของเราจะไม่ทั่วตัวแป้งดีเพราะว่าหลังจากนั้นเราจะโรยน้ำตาลทรายแดงลงไปทั่วๆครับ ม้วนตัวแป้งครับผมม้วนให้เป็นแท่งพยายามม้วนแน่นๆอย่าให้มีอากาศด้านในเสร็จแล้วนะครับตอนนี้แป้งขนมปังของเรามีลักษณะเป็นแท่งยาวๆครับใช้นิ้วบีบตรงส่วนที่เป็นรอยต่อครับ เตรียมพิมพ์บันช์เค้กนะครับเราทาเนยให้ทั่วดีแล้วเราก็นำแป้งโดของเราเนี่ยครับวางลงไปโดยเริ่มจากส่วนของตรงกลางป่องค่อยๆม้วนนะครับแล้วก็ออกมาสู่ด้านนอกครับจัดเรียงให้สวยงามให้ด้านที่เป็นรอยต่อเชื่อมอยู่ด้านบนนะครับ เขาจะพรูฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใหญ่ขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวนะฮะ เอาละครับผมจะเอาฟอยล์คลุมหน้า คลุมไว้หลวมๆครับ อบเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีครับ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ปิดเตาอบได้เลยครับ เราจะนำออกมาพักนะครับ ให้เย็นลงนะฮะในตัวพิมพ์ของเขาเนี่ยครับ เป็นเวลาประมาณ ห้า นาทีก่อนครับ เดี๋ยวผมจะคั้นน้ำมะนาวเลมอนนะครับ ผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะครับ วันนี้เราใช้น้ำตาลไอซิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ เค้กควรจะเย็นนะฮะ ของผมยังอุ่นๆนิดๆ แต่ถ้าเกิดเย็นสนิทเนี่ยครับ จะเกรซออกมาแล้วสวยที่สุด เราลองดูก็ได้นะฮะ อ่า ก็ไม่เลวครับ ไอซิ่งตัวนี้มีรสชาติของมะนาวเลมอนนะครับ ก็จะเป็นชั้นๆลักษณะนี้นะครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ธรรมดา และนี่ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษไม่ธรรมดาที่ผมนำมาฝากครับ กับขนมปังที่มีชื่อว่าเบเกอรี่ครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ เมนูที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับ นอกจากมีหน้าตาน่ารับประทานแล้ว ขั้นตอนในการทำก็มีความพิเศษด้วยครับ เชื่อว่าจะประทับใจคนพิเศษของคุณได้อย่างแน่นอนครับ เมนูไม่ธรรมดาของเรายังมีเหลืออีก สี่ เมนูที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามได้ในพลพรรคนักปรุงวันพรุ่งนี้วันศุกร์ครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ ไม่อยากพลาดเมนูพิเศษพิเศษในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงนะครับ ง่ายๆครับ แฟนๆ YouTube Subscribe เลยครับ